สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวไหน
มาเที่ยวอ่าง
เอ้าหันหน้ามาได้ไหมคะ
อ่าง
เก็บน้ำดอกกลาย
ไปที่อื่น
ใช่ไหม งานอะไร
ตรงนี้มันเหม็นปัสสาวะ
<laughs> งานวันพ่อครับ อู้ ดอกไม้คืองามแท้ เดี๋ยวถ่ายก่อน งานวันพ่อวันที่ 4 วันที่ 4 ถึงวันที่เท่าไหร่ก็พ่อ 4 ถึง 10 วันที่ 4 ถึง 10 นะคะ ตืดตืด ดอกไม้ยังไม่บานเลยอันเนี้ยนะ ต้องมาตอนประมาณ 4 โมงเย็น แดดร่มลมตก จะน่าเดินเล่นมาก รอด้วย เดินเร็วจริงๆ นู่นอ่างอยู่ข้างล่าง สวยสวยสวย ถ้ามาตอนนี้แดดจะร้อน มันแดดเด้ นั่งอยู่ฮ่มสักก่อนเถอะ บ่าย 2 บ่าย 3 แดดร้อน นั่นเนี่ย ฮ่ม เขาทางไหนเลย ฮะ เราไปนั่งตรงนั้นไป เนี่ย ตรงดอกไม้นะ โอ้ย เขาไม่ให้นั่งต้นไม้ จะมานั่งได้ไงล่ะ เดินตามปู่ไป เลี้ยวเลี้ยว ดอกไม้ยังไม่เต็มเท่าไหร่ เรามาตอนนั้นดอกดาวเรืองใช่ไหม ร้อน แดดร้อนจริงๆ เลยจ้ะ ปู่กับหลานกำลังถ่ายรูป ต้องมาช่วง4 โมงเย็นนะ มีร้านค้าเยอะแยะ เริ่มเปิดงานพรุ่งนี้ ร้อนจริงๆ มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ฮ้อนหลายหลาย
แดด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ